ไม่ควรดูหมิ่นต่อบุญว่ามีประมาณน้อยจักมาไม่ถึง แม้หม้อน้ำย่อมเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกฉันใด ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญฉันนั้น ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดป่าสะพานสองตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตาก เนื่องด้วยวัดป่าสะพานสองกำลังก่อสร้างอุโบสถขนาด สิบคูณสิบหก เมตรเพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจทำสังฆกรรมและอบรมวิปัสสนากรรมฐานซึ่งในขณะนี้ได้ทำการก่อสร้างไปแล้วเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจึงขอบอกบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพดังนี้ เจ้าภาพหลักกองละ หนึ่งพัน บาทเจ้าภาพรองกองละ ห้าร้อย บาทและร่วมอนุโมทนาสั่งสมบุญตามกำลังศรัทธา กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันตั้งองค์กฐินสามัคคี เวลา เก้านาฬิกาตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียนวัดป่าสะพานสองเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินและฟังพระธรรมเทศนา วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมเป็นวันทอดถวายผ้ากฐินเวลา สี่นาฬิกาทำวัดเช้าเจริญจิตตภาวนาเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าเวลา สิบนาฬิกาเริ่มพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์อนุโมทนาและร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเป็นเสร็จพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระอธิการบัวเรียนพุทธสโรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ห้า สี่ สาม หากท่านมีความประสงค์จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารสามารถร่วมทำบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า ชื่อบัญชีวัดป่าสะพานสองสาขาจังหวัดตาก ไม่ควรดูหมิ่นต่อบุญว่ามีประมาณน้อยจักมาไม่ถึง แม้หม้อน้ำย่อมเต็มไปด้วยหยาดน้ำที่ตกชั้นใด ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญชั้นนั้น